insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปิยบุตรไม่หยุด ลั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จำแลงได้อย่างสันติ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ปิยบุตร แสงกนกกุล โดยสรุปดังนี้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การเมืองเข้มข้น การแสดงออกของม็อบเยาวชน และข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ กำลังเป็นไปอย่างดุเดือดแหลมคม มีการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรง มีผู้ถูกจับกุม ดำเนินคดีจำนวนมาก จากการแสดงออกถึงสถาบันกษัตริย์ ผมเองอยากให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ต้องเปิดพื้นที่พูดคุยกันได้อย่างปลอดภัย เอาใจเขามาใส่ใจเรา พูดคุยกันด้วยเหตุผลและวุฒิภาวะ ผมจึงประมวลข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เพื่อให้อยู่คู่กับสังคมไทยได้ในยุคปัจจุบัน แต่การกระทำของผมเช่นนี้กลับถูกกล่าวหานำไปสู่การดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เทพมนตรีแจ้งความดำเนินคดี แปด โพสต์ แต่ตำรวจเห็นว่ามีเพียงหนึ่งโพสต์ข้อความที่อาจเข้าข่ายการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นคือข้อความที่กล่าวว่าสภาพสังคมปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จำแลงได้อย่างสันติแต่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ กองทัพ ศาล เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่รักษาสถาบันกษัตริย์ไว้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญต่างหากที่เป็นไปได้ และทำให้ทุกคนอยู่อย่างสันติ ถ้าวิญญูชนอ่านแล้วก็พินิจพิเคราะห์ได้ว่าไม่มีตรงไหนเข้าความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เลย แต่เมื่อตำรวจมีความเห็นเช่นนี้ ผมก็ต้องเตรียมต่อสู้คดีต่อไป การแสดงความเห็นเช่นนี้ยังถูกกล่าวโทษ แล้วจะเหลือทางเลือกไหนบ้างในสังคมไทย ตกลงแล้วเราจะปิดพื้นที่ไม่ให้พูดคุยกันในที่สาธารณะไม่ได้เลยหรือไม่ ทั้งที่มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ได้ห้ามพูดถึงสถาบันกษัตริย์แต่อย่างใด ตกลงสังคมไทยจะอยู่กันอย่างไร ถ้าการพูดจาแบบมีเหตุผลวิชาการกลับถูกดำเนินคดี เราจะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้ดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างไร สุดท้ายผมยืนยันว่าจะแสดงความเห็นโดยสุจริตใจต่อไป ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อให้ไทยมีสถาบันกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ สังคมไทยจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ